สิบเอ็ด หน่วยงานภาครัฐร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ให้ได้รับการส่งเสริมเรียนรู้ตามศักยภาพ หรือ Thailand Zero Dropout โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นตัวแทนรัฐบาลในการลงนาม ถือเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าสำคัญในประวัติศาสตร์ของระบบการศึกษาไทย ที่รัฐบาลกำหนดให้การแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาเป็นวาระแห่งชาติ การเดินหน้าสู่ Thailand Zero Dropout จำเป็นต้องอาศัยการบูรณาการความร่วมมือของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดผลงานที่มีประสิทธิภาพทำได้จริง ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการติดตามช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาเป็นรายบุคคลตามเป้าหมาย Thailand Zero Dropout ของรัฐบาล โดยกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ร่วมกันบูรณาการฐานข้อมูลเด็กและเยาวชน ช่วงอายุ สามถึงสิบแปด ปี พบว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเด็กและเยาวชนกว่า หนึ่งล้านสองหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบสี่ คน ที่ไม่พบข้อมูลในระบบการศึกษาของทั้ง ยี่สิบเอ็ด หน่วยงาน รัฐบาลจึงต้องเร่งรัดให้ค้นหา ติดตาม และดูแลช่วยเหลือ ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา และพัฒนาตามศักยภาพ โดยตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกจังหวัดจะคิกออฟพร้อมกัน โดยมีแอปพลิเคชัน Thai Zero Dropout สนับสนุนภารกิจสำคัญนี้
จริงๆแล้วก็อาจจะ นอกระบบมันมีหลายแบบนะครับ ก็คือไม่เรียนในการศึกษาของประเทศไทย อาจจะไปเรียนต่างประเทศก็ได้ เดี๋ยวเราไปสำรวจเราก็จะเห็นว่ามีไปเรียนต่างประเทศเท่าไหร่ แล้วที่ไม่ได้ไปต่างประเทศ เราอยู่ในประเทศไทยแล้วอพยพ ต่าง จังหวัดอย่างไร แต่เราก็ต้องมีการ follow กันนะครับในการกระทบข้อมูลนะครับ การลง เอ็ม โอ ยู พวกนี้มันจะทำให้เกิดความชัดเจนขึ้น สิ่งที่สำคัญก็คือเรานำเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับในการเชื่อมโยงข้อมูลเราจะเห็นละเดี๋ยวเรามอนิเตอร์ได้ได้ชัดเจนขึ้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไปสำรวจข้อมูลนะครับในการแก้ไข แต่เป้าหมายของเรานะครับ จริงๆ ปีนี้ก็ต้องพยายามให้เป็น zero dropout ให้ได้